สวัสดีทุกคน วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับตัวช่วยของเล็กที่ดอกไม้สวย ดอกไม้สวยเล็กใช้อาหารเสริมพืชเบิกบานนะคะ อ่า มันจะเป็นชีวภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ใหม่ๆคือ อาหาร เอ่อ ปุ๋ยของเราเนี่ยค่ะ มันจะสีเขียวนะ นานไปมันอาจเปลี่ยนสีได้นะคะ มีกลิ่นหอม นี่ หนึ่งฟอกกี้นะคะ แค่ฉีดเทลงไปหนึ่งฝา แล้วก็เขย่าผสมกับน้ำเปล่านะคะ ง่ายมากเลยแค่ฉีด หรือใครจะใส่บัวรดรอบโคนต้นก็ได้นะคะ คือดอกไม้ตอนนี้ บานเต็มไปหมดเลยค่ะ ฉีดได้ กระตุ้นนะคะ กระตุ้นให้แตกยอดใหม่ออกดอกนะคะ เมื่อแตกยอดใหม่ ดอกไม้ของเรามันก็จะดกนะท่านผู้ชม นี่ ป้องกันโรคป้องกันแมลง ทำให้ต้นไม้ดอกไม้ของเราแข็งแรง ไม่ได้ใช้ได้เฉพาะแบบพืชที่เป็นดอกนะทุกคน ที่แบบว่าเป็นไม้ผลก็ใช้ได้โดยเฉพาะกับข้าวนะ ข้าวปีนี้ของเล็กนะคะ ฉีดปุ๋ยเบิกบานอย่างเดียวเลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดนะ เม็ดข้าวสวยมากนะคะ เม็ดข้าวสวยสวยมากทุกคน ก็ นานะคะประมาณสามไร่เนาะได้ ได้ข้าว ถือว่าเยอะนะ ได้เยอะนะคะ ดีมากเลย นี่ แค่ฉีดค่ะ หรือจะผสมใส่บัวนะคะ ลดตรงโคนต้น มันจะทำให้ดอกไม้ของเราดอกดกนะทุกคน ดอกดก ฉีดแบบนี้เลย สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง ถ้าขยันนะคะ พริกก็ดก คือดอกที่ออกมาเนี่ย บานนาน แข็งแรง สวย อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู อ่า คุณนายตื่นสายนะ เดี๋ยวขอดมก่อน หอมมาก เนี่ย แล้วมันจะได้กลิ่นหอมของปุ๋ย <laughs> เข้าไปด้วยนะคะ อันนี้เล็กไม่ได้ฉีดแบบยาไล่แมลงเลยนะ นี่ ฉีดแต่แบบ อาหารเสริมพืชเบิกบานได้ผลจริงค่ะ พริกที่แบบ คือเหมือนจะตายนะ เล็กฉีดนี่คือดกมาก เดี๋ยวพาดูพริกต้นนี้ ฉีดตลอดค่ะ ดกมาก นี่ เดี๋ยวพาไปฉีดพริกกันนะคะ แล้วก็คุณนายตื่นสายแผลเสียงหายออกดอกเยอะมากค่ะ นี่ทุกคนดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆนะคะ เนี่ย ดกมากค่ะ เก็บหลายรอบแล้วนะคะ พริกต้นนี้ปีหนึ่งละ ไม่ตายก็จะตัดยอดตลอดนี่ค่ะ ดกมาก อ่ะ ทีนี้พามาดูคุณนายตื่นสาย เดี๋ยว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 ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ฉีดค่ะ ดอกสเลเตมหาหงส์ อันนี้คือดอกใหญ่มากนะ ไม่ได้เก็บนะคะ เหี่ยวละ นี่ก็กุหลาบ นี่ ออกดอกตลอดค่ะ ฉีดเลย ไป คุณนายตื่นสายกัน นี่ เพิ่งเอามาปลูกนะคะ เริ่ม เริ่มที่จะมีดอกตูม แล้วก็เริ่มออกดอกนะ ตรงนี้ปลูกใหม่ มีผึ้งด้วยนะทุกคน ดูดีๆ จะมีแมลงที่เป็นผึ้งนะคะ ถ้าซูมดูใกล้ๆก็คือดอกจะใหญ่นะ ฉีดไปอย่างนี้แหละ อันนี้เล็กฉีดให้ดูเฉยๆนะคะ จริงๆแล้วเล็กผสมใส่บัวแล้วก็ลดลงไปเลยนะ ดีมากๆเลย ใครสนใจก็สั่งได้นะคะ พิมพ์คำว่าปุ๋ยเบิกบาน มีใน Shopee Lazada แล้วก็ใน TikTok ก็มีเนาะ ค้นหาดูจ้า ดีมากๆเลย สะดวกค่ะ